เวลา 19:10 น.เสด็จออกณพระตำหนักดอยตุง พระราชทานพระราชวโรกาสให้รองศาสตราจารย์ชยาพรวัฒนศิริ นายกสมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพร้อมด้วยคณะกรรมการและสมาชิกสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินจากการแข่งขันกอล์ฟการกุศลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครั้งที่ 27 ประจำปี 2563 โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ประธานกลุ่มรวมพลังเพื่อแผ่นดินจังหวัดเชียงราย พร้อมด้วยคณะกรรมการและสมาชิกเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย